เอ้าเว้าเรื่องผัวฝรั่งเนี่ย เรื่องอาหารการกินนี่มีอยู่จริงเด้ออย่าสู่หายอมเนาะไปเจอโพสต์นะฮะบ้านคุณพี่สมใจเนาะอันเนี้ยเพื่อนยายจ๋าสมัยก่อน อดบ่กินบ่เอา มากินบ้านหมู่เอานะฮะยามผัวบ่อยู่ไปเฮ็ดกินข้างนอกกินแล้วต้องเมี้ยนบ้านบ่ให้มีกินปลาร้าอยู่บ่ได้มันทรมานเด้พี่น้องขาโอ้ยมาหาฝรั่งต่างประเทศว่าซั่นวีซ่าท่องเที่ยวมาอ้าเอามาม่ามานำปลาร้ามาขวดหนึ่งเออเพื่ออยากกินอาหารไทยบ้านเฮาวันหนึ่งต้มมาม่าให้ไปนั่งหลบกิน อยู่ในมุมซั่นแฟนฝรั่งได้กินบอกเหม็นแล้วบอกอยากกินให้กลับไปกินที่บ้านเจ้าของอย่ามากินที่นี่พร้อมเก็บของทุกอย่างที่เธอหอบมาทิ้งปาโทพี่น้องค่ะ อยากเอาเมียไทยแต่รับอาหารไทยบ่ได้อย่าสุเอามาเป็นผัวโดยเด็ดขาด ขอบอกไว้ก่อน เพราะชีวิตเฮาเกิดมาโตมากับหั่น บางคนเขาปรับได้ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ค่อยที่บอกเลยเด้ออดบ่ได้ <coughs> เรื่องอาหารการกินเนี่ย ตั้งแต่ก้าวมาถึงไปหาหม้อข้าวหาปลาร้าหา หาครกหาซากตั้งแต่มาถึงเที่ยวสามเดือนบ่รู้สิได้แต่งบ่ได้แต่งค่อยก็ไปหอบมาเต็มบ้านแล้วพี่น้อง แล้วก็พูดกับฝรั่งเลยโดยเด็ดขาดเลยนะว่า ชีวิตฉันคนไทยเกิดมาโตกับปลาร้าโตกับข้าวเหนียวสิมาให้กินมันต้มบ่มีแหงเฮ็ดงานดอกบอกมันไปสั่งสั้นนะ ถ้าใครยอมอดอาหารเนี่ย เห็นแล้วหลายคนทรมานมากนะสุดท้ายไปกันไม่รอด เพราะชีวิตความเป็นจริงมาใหม่ๆเราอาจจะพยายามที่จะปรับกินอาหารฝรั่งเป็นฝรั่งเออสปาเกตตี้สเต็กมันต้มนะเออก็ฝึกเบิดนะยายเนี่ย แต่ข้าวต้องได้กินซุกมื้อมื้อละเวลา แต่พออยู่นานไปว้ายอาหารฝรั่งบ่เอาจากอย่างพี่น้อง <laughs> หนักหน้ากินแต่ของไทย มันบ่มีแห้งแหมเออ ผู้ใดปรับได้ก็ปรับไปนะคะแต่ประเภทที่เราปรับบ่ได้แล้วเราต้องฝืน ชีวิตเฮาความสุขอยู่ตรงใด เงินทองให้คุ้มบ่นะ มีเงินขนาดนั้นเหนียวเรื่องอาหารการกินโตสิอยู่ได้บ่ทุกอย่างก็ต้องพินิจพิจารณาเอานะ กับตัวเจ้าของ ว่าอ้าวทนได้เพื่อเงินนะเอ่ออดบ่เป็นอย่างกินอย่างอื่นทดแทนได้ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าทนบ่ได้ในความรู้สึกของเฮาคำว่าทนอยู่กับอยู่ทนมันทรมานเด้อนะทนอยู่นี่บ่รู้สิอยู่ได้โดนปานใดเห็นบ่เออ ในหัวใจ แต่ถ้าเราอยู่ด้วยตัวตน เขาให้เกียรติเราเราให้เกียรติเขา อาหารเขาบางอย่างเขาบ่มักเขากติเขาบ่ได้อาหารเราไทย เขาก็บ่ควรติและปล่อยอิสระเราเคิงต่อเคิงห้าสิบห้าสิบเนาะสั่งสั้นจังค่อยเอามาเป็นผัวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่สั่งสั้นเจ้าอดชีกปลาร้านี่ว้ายถ้าเจ้าอดได้ก็ดีไป แต่ค่อยบ่เอาค่ะยายจากคู่ผัวเลยตั้งแต่มาเที่ยวสามเดือนสิให้ฉันมากินมันต้มว้ายฉันบ่อยู่กับเธอหรอกกลับไปกินอ่าข้าวจิ้มเจียวปลาร้าบ้านเฮาแซ่บกว่าพุ่นน่ะเฮ้ย เออนะถ้ายอมแล้วเรื่องการกินนี่บอกเลยต้องอดตลอดอายุความรักที่อยู่กับเขาเลยเด้อมันบ่แม่นว่าเขาไปเที่ยวหาเฮาสามเดือนหรือเฮามาเที่ยวปีละครั้งสามเดือนแล้วเฮากลับไปอยู่เมืองไทย ให้เขาส่งเงินให้ เออเอาสามเดือนอดเอาได้อยู่แต่ถ้าแต่งงานมาอยู่แท้ๆบ่ได้เด็ดขาดอืมผู้ใดเฮ็ดได้เอามาเติมให้กับยายจ๋าเด้อ